เคยสงสัยกันไหมครับทำไมคนส่วนใหญ่เลือกที่จะกินยามากกว่าอาหารเสริม ต้องบอกแบบนี้ครับ คนส่วนใหญ่จะคุ้นเคยกับการใช้ยามากกว่าอาหารเสริมอยู่แล้วนะครับ เพราะเวลาเราเจ็บป่วยไม่สบาย เราก็จะไปหาหมอหรือไม่ก็ไปร้านยาใกล้บ้านนะครับ และส่วนมากยาที่จะได้รับกลับมา ก็จะเป็นพวกยาพารายาแก้ปวดหัวแก้ไอแก้อักเสบต่างๆ เพราะมันหาซื้อง่าย ราคาถูกกินไปแล้วเนี่ยก็เห็นผลไว แต่พอระยะเวลาผ่านไปก็กลับมาเป็นอีก จะเป็นแบบนี้วนๆไปเรื่อยๆ แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้เนี่ยก็คือยาพวกนี้มันจะเข้าไปสะสมในร่างกาย ตับและไตทำงานหนักไตก็อาจจะวายได้นะครับ การที่เราจะหยุดวงจรนี้ได้นะครับคือการรักษาที่ต้นเหตุครับ การกินยาเนี่ยมันคือการรักษาที่ปลายเหตุ มันแค่ระงับอาการของเรา แต่มันไม่ได้รักษาเรานะครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากินยาปุ๊บเราดีขึ้น แต่เรายังคงมีพฤติกรรมแบบเดิม เราไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุมัน เราก็จะต้องกินยาแบบนี้ไปตลอด แต่จริง ๆ แล้วครับร่างกายแค่ต้องการสารอาหารให้ครบ 5 หมู่ เพื่อนำไปซ่อมแซมส่วนต่างๆ แต่วิธีนี้จะใช้ได้ผลช้ากว่ายาครับ เลยมีอาหารเสริมบางตัวครับที่สามารถทานเพื่อทดแทนสารอาหารครบ 5 หมู่ในร่างกายได้ โดยที่ไม่ส่งผลเสียต่อร่างกายเลยนะฮะ ยกตัวอย่างครับ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องไอบ่อย เป็นภูมิแพ้ น้ำมูกไหลหรือไม่สบายบ่อยๆเนี่ย คุณไปหาหมอไปร้านขายยาหาซื้อยามาทาน รักษาปลายเหตุสุดท้ายกลับมาเป็นใหม่ แต่จริง ๆ แล้วมันมีสารสกัดจากธรรมชาติอยู่ตัวหนึ่งครับที่สามารถยกระดับภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงขึ้นได้ ผลจากงานวิจัยพบนะครับว่าสารสกัดจากเจนูคลีนและเบต้ากลูแคน 1316 สายพันธุ์ M-Gard ครับเข้าไปเสริมการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรา ช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นเมื่อร่างกายได้รับการติดเชื้อครับเซลล์ของเราจะอยู่ในสภาวะที่พร้อมต่อสู้กับเชื้อโรคครับเขาทดลองโดยการให้คนกลุ่มวัยทำงานนะครับรับประทาน M-Gard พบว่าช่วยลดอัตราการขาดงานที่เกิดจากการเจ็บป่วย หรือไม่สบายเนี่ยได้มากถึง 38.4% เลยนะฮะ
โฮปฟูลให้คุณได้มากกว่าสุขภาพ